สำหรับการสรุปสถานการณ์ที่ไทยและกัมพูชาในวันที่ 30 กรกฎาคม สำหรับการอัปเดตล่าสุด ซึ่งในตอนนี้ได้เข้าสู่วันที่ 7 ของการปะทะแล้ว ซึ่งล่าสุดนี้ทางด้านของกระทรวงต่างประเทศกัมพูชา ได้ออกมาแถลงการปฏิเสธในข้อกล่าวหาของไทย โดยได้มีการยืนยันว่าพวกเขานั้นไม่ได้ทำการละเมิดข้อตกลงในการหยุดยิงที่ทั้งสองฝ่ายนั้นเห็นชอบร่วมกัน ซึ่งจากสถานการณ์ของการปะทะในพื้นที่ของชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชา อันสืบเนื่องมาจากฝ่ายของกัมพูชานั้นทำการเปิดฉากยิงเข้าใส่ฐานของทหารไทย ที่ปราสาทตาเมืองถม จังหวัดสุรินทร์ ตั้งแต่เมื่อเช้าของวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา จนกระทั่งกองทัพไทยนั้นดำเนินการทางทหาร เพื่อการปกป้องอธิปไตยและประชาชนจากการกระทำอันผิดหลักมนุษยธรรมดังกล่าวนี้ ก่อนที่จะมีข้อตกลงให้ไทยและกัมพูชา หยุดยิงในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคม และได้มีการแถลงร่วมอย่างเป็นทางการที่ประเทศมาเลเซียเป็นเจ้าภาพเพื่อหาแนวทางในการสันติ ซึ่งจากนั้นแม่ทัพภาคที่ 4 ได้มีการตั้งโต๊ะในการถกเถียงกัน ซึ่งก็ได้ข้อตกลง 7 ข้อ อาทิเช่น การหยุดยิงที่ช่องจอม ห้ามยิงประชาชน หยุดเพิ่มเติมกำลัง ห้ามเคลื่อนย้ายกำลัง อำนวยความสะดวกในการส่งกลับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจากเหตุปะทะนี้ จัดตั้งชุดประสานงานเพื่อแก้ไขปัญหาฝ่ายละ 4 คน แต่ตกดึกมากัมพูชานั้นกลับละเมิดข้อตกลงในการหยุดยิง เป็นฝ่ายที่เปิดแนวปะทะสองพื้นที่ คือภูมะเขือและช่องอานม้า พร้อมยังมีการแจ้งกำลังทุกหน่วยนั้นในการเตรียมพร้อมการปะทะของฝ่ายทหารกัมพูชา